5 ข้อที่คุณควรรู้ก่อนซื้อกล้อง PANASONIC Lumix G100 ครั้งแรกกับ PANASONIC Lumix G100 นะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อสาย vlog มีช่องมองพร้อมจอ LCD Touchscreen มีช่องเสียบไมค์กันสั่นที่ดีเยี่ยม รองรับการทำงานไลฟ์สดที่สำคัญราคาไม่เกิน 25,000 นะฮะ ฟังก์ชันครบครันขนาดนี้ตามไปดูกันเลย สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ข้อที่1นะครับ เดินถ่ายได้หมดปัญหาเรื่องสั่นนะครับ หากคุณเป็น vlogger สายท่องเที่ยวนะฮะ แน่นอนว่าคุณต้องชอบการออกไปเที่ยวถ่ายภาพข้างนอก นั่นเป็นเหตุผลนะฮะทำให้ Lumix G100 เนี่ยทำกันสั่นแบบ Hybrid IS 5 แกนด้วยนะฮะ เมื่อใช้ร่วมกับเลนส์ Lumix G นั่นเองนะฮะ ถ่ายภาพได้โดยไม่มีปัญหาเรื่องกันสั่นนะฮะ สามารถเดิน vlog ท่องเที่ยวกล้องรุ่นนี้นะฮะ กันสั่นดีเยี่ยมมากๆนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะผมได้ใช้กล้อง PANASONIC Lumix G100 นะฮะ test กันสั่นนะครับ แต่ว่ากันสั่นตรงนี้ที่ผม test นะจะเป็นกันสั่นแบบ IS ที่เลนส์นะครับตอนนี้กำลังถือด้วยมือนะครับ แล้วก็กำลัง handheld อยู่กำลัง walk อยู่นะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูอีกโหมดหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือโหมด Hybrid IS นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภาพวิดีโอเนี่ยจะนิ่งกว่านี้ไหม จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันไป ตอนนี้ผมได้เปิดกันสั่นแบบไฮบริดแล้วนะฮะ แต่ว่าเปิดไว้ที่ standard นะครับ ยังไม่ได้เปิดไว้ที่ high นะฮะ เดี๋ยวเรามา test กันสั่นดูนะฮะว่าจะนิ่งกว่าที่เราใช้เลนส์ไหมนะครับ แต่เท่าที่ test ดูแล้วนะฮะกันสั่นตัวนี้จะนิ่งมากๆมากกว่าที่เราใช้เลนส์นะฮะ ด้วยระบบ IS เป็น Hybrid IS เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ สามารถ vlog ได้แล้วก็สามารถใช้งาน vlog ได้คนเดียวเนี่ยสบายมากๆนะฮะ ถือว่าดีเลยนะครับผม
ระบบเสียง OZOAudio by Nokia นั่นเองนะฮะ พร้อม 5 โหมดที่รองรับการถ่ายภาพในทุกสถานการณ์เพลิดเพลินกับเสียงที่ยอดเยี่ยมโดยไม่ต้องใช้ไมโครโฟนภายนอกนั่นเองนะครับ โหมดแรกนะฮะ นั่นก็คือ Tracking Mode นะฮะ ระยะและทิศทางของการบันทึกจะถูกปรับโดยอัตโนมัติด้วยระบบจดจำใบหน้าเหมาะสำหรับการถ่าย vlog ในสถานที่ที่มีผู้คนแน่นหนานั่นเองนะครับ โหมดถัดไปนั่นก็คือ Auto Mode นั่นเอง Auto Mode จะทำงานสลับระหว่างโหมด Tracking และโหมด Surround โดยอัตโนมัตินะครับ Surround Mode นะฮะเป็นการรับเสียงสภาพแวดล้อม ทุกทิศทางเมื่อสัมผัสถึงบรรยากาศในสถานที่และช่วงเวลานั้นๆได้อย่างชัดเจนนะฮะ อีกโหมดหนึ่งนะฮะนั่นก็คือ Front Mode นั่นเองนะครับ รับเสียงผู้คนเสียงดนตรีจากทางด้านหน้าได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ Back Mode นะฮะรับเสียงบรรยายของคุณจากทางด้านหลังอย่างชัดเจนนะฮะนั่นก็คือเทคโนโลยี OZOAudio by Nokia นั่นเองนะฮะทำให้คุณไม่ต้องใช้ไมค์นอกนะฮะใช้ไมค์ในตัวกล้องของ Panasonic Lumix G100 ทำให้คุณได้เสียงบรรยากาศที่ดีและก็เพลิดเพลินไปกับการถ่าย vlog นั่นเองนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ สร้างสรรค์งาน vlog ของคุณเนี่ยแบบจัดเต็มนะฮะ ด้วยกล้องขนาดเล็กนะฮะ แต่เอฟเฟกต์เยอะมากๆนะฮะ สามารถถ่าย slow motion นะครับ สูงสุดได้ถึง 4 เท่านะฮะ และ quick motion นะฮะ สูงสุดถึง 8 เท่านะฮะ และเท่านั้นยังไม่พอนะฮะ สามารถทำงาน auto focus ในการถ่ายวิดีโอแบบ slow motion ได้ด้วยนะฮะ ถือว่ากล้องรุ่นนี้สุดยอดมากๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ยังมีฟังก์ชัน 4K Live Cropping นั่นเองนะฮะ โหมดนี้เป็นโหมดที่ผมชอบมากๆนะฮะ และอีกอันนึงนะฮะ การถ่ายภาพเคลื่อนไหวแบบ stop motion นั่นเองนะฮะ การถ่ายภาพแบบตั้งเวลาได้ทันที พร้อมสร้างวิดีโอ 4K 30p ได้ง่ายๆในตัวกล้องเลยนะครับ ถือว่ากล้องรุ่นนี้อัดฟังก์ชันในการสร้างสรรค์ vlog ของคุณเนี่ยได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับ ข้อที่ 4 นะครับไลฟ์สดได้ยาวนานนั่นเองนะฮะ ด้วยตัวกล้องและใช้แบตเตอรี่ของกล้องนะฮะ เราสามารถไลฟ์ได้นานถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนะฮะ โดยที่กล้องไม่ดับและไม่ตัดการทำงานระหว่างไลฟ์นะครับ ข้อดีตัวนี้คือว่าดีมากๆนะฮะ รองรับการทำงานไลฟ์เต็มรูปแบบนะฮะ มีทั้งเมนู Clean HDMI มีช่องไมโครโฟน จอ LCD สามารถ flip ได้นะฮะ ถือว่าเยี่ยมสุดๆนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ สามารถบันทึกวิดีโอความคมชัดระดับ 4K นะฮะ สูงสุดที่ 30 เฟรมนะครับ หรือ Full HD ที่ 60 เฟรมนะฮะ และฟีเจอร์ที่สำคัญนั่นก็คือ Color Profile V-Log L นั่นเองนะฮะ เราสามารถเอาไป grading สีต่อภายหลังได้นะฮะ ทำให้คุณถ่ายภาพวิดีโอได้อย่างเต็มประสิทธิภาพจริงๆนะฮะ พร้อมกล้องรุ่นนี้มีช่องไมโครโฟนแจ็ค 3.5 ทำให้ต่อไมโครโฟนภายนอกได้ด้วยเช่นกันนะฮะ ถือว่าเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ ถ่ายภาพคุณภาพเยี่ยมนะ ความละเอียดอยู่ที่ 20.3 ล้านพิกเซลนะฮะ เซ็นเซอร์ CMOS ขนาดใหญ่ที่ไม่มีฟิลเตอร์ Low Pass นะครับ รวมกับเลนส์ Lumix G Series นะฮะที่ยอดเยี่ยม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือคุณภาพของภาพที่ต้องการนะฮะ คุณสามารถเอาไปปริ้นขนาดใหญ่ได้นะฮะ โดยที่ภาพไม่แตกนะครับ หรือว่าอัปโหลดลงโซเชียลได้เลย โดยความละเอียดของภาพยังคมชัด และก็สามารถถ่ายสินค้า ถ่ายบุคคล ถ่าย Portrait ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ ถ่ายวิวได้นะฮะ กล้องรุ่นนี้ถือว่าครบครันทุกฟังก์ชันมากเลยทีเดียวนะครับ PANASONIC LUMIX G100 นะครับ เป็นกล้อง mirrorless รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Panasonic นะฮะ ถือว่าเป็นกล้องที่เหมาะกับงาน Vlog นะครับ แล้วก็อัดฟังก์ชันฟีเจอร์ของวิดีโอเนี่ยอัดแน่นมามากๆนะครับ พร้อมฟังก์ชันในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งด้วยนะฮะ ถ้าใครที่ต้องการกล้อง 1 ตัวราคาไม่เกิน 25,000 สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ ทำงานไลฟ์ได้วิดีโอดี ถ่ายภาพบุคคลสวยเซลฟี่ได้นะฮะ รุ่นนี้รุ่นหนึ่งผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะฮะที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ